สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K Loo Jung Farm นะคะ วันนี้เราจะพามาทัวร์ฟาร์มของเรานะคะ K Loo Jung Farm ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้ เสียงวัวของเราเจียวจ้าวพร้อมที่จะต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันเลยนะ นี่วัวของเราหลังจากที่รีดนมตอนเย็นเสร็จนะคะเขาจะรีดนมประมาณบ่าย 4 โมงถึง 5 โมงเย็นแล้วก็ไปส่งตรงนี้วัวของเราก็จะ relax แล้วค่ะเนี่ย กินแล้วก็พักผ่อน ตามเข้ามาดูค่ะ
วันค่ำกัน
เนี่ยห้องน่ะว่าแป้น่ะ
แย่นี่เมื่ออีนี่คุมสักกี่วัน
นี่นะ
วัน
เนี่ยมาเจ้าวะเนี่ย
ฮะถึงไม่เจ้า
มาเจ้าเนี่ยมาเจ้าก็ตั้ง
นี่ได้200 กว่ากิโลค่ะ ขี้วัวเราก็เก็บไว้ข้างหลังนะตากไว้แล้วเก็บใส่กระสอบ เนาะ